สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่มีการออกมา ด้อยค่าเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า จากบรรดากลุ่มการเมืองบางกลุ่มบางก้อนเนี่ยนะฮะ แล้วก็ปรากฏว่า มีคนในกลุ่มการเมืองเหล่านี้ก็ ไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือว่าบางคนบางกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับออกมาพูดก่อนหน้านี้ว่า ไม่ฉีดหรอก นะครับ วัคซีนนั้นเนี่ยนะฮะคุณภาพ ไม่ได้บ้างคุณภาพมีปัญหาบ้าง และสุดท้ายเนี่ยก็กลับไปฉีด อย่างเช่นทางด้าน เจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ไปฉีด วัคซีนของซิโนแวค นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ ก็ออกมาพูดถึงคุณภาพของวัคซีนอยู่บ่อยครั้งมาโพสต์ แซะรัฐบาลเกี่ยวกับวัคซีนอยู่บ่อยครั้งเนี่ยนะฮะจนเกิดคำถามว่าอ้าว แล้วไป ไปฉีดทำไม ไปฉีดเพื่ออะไร แม้แต่กลุ่มคนเดียวกันเนี่ยนะฮะ ที่เป็นฝ่ายสนับสนุน เนี่ยก็ยังตั้งคำถามนี้กับเจี๊ยบอมรัตน์ ว่าทำไมถึงต้องไปฉีดวัคซีน ล่าสุดนั้นเนี่ยนะฮะเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่าเหตุผลหลักที่ฉีดวัคซีนที่ตัวเองไม่ได้เชื่อมั่นคือเพื่อตัดความรำคาญ บอกแบบนี้นะเพื่อตัดความรำคาญและทำงานในสภาและในพรรคได้โดยไม่มีใครตั้งข้อรังเกียจ ทั้งนี้เนี่ยบอกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย นางอมรัตน์ก็โพสต์ภาพตัวเองเข้ารับการฉีดวัคซีนซิโนแวคพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าประธานสภาฉีดวัคซีนแล้ว และกลัวมีปัญหาไม่ได้เข้าร่วมอภิปรายงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเปิดสมัยประชุมสภาในสัปดาห์หน้า ก็เลยไปฉีด ก่อนหน้านี้เนี่ยรองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรนั้นเนี่ยครับ ท่านก็ได้เขียนบทความเหมือนกันว่าจริงๆเนี่ยนะฮะหลายคนที่ออกมาด้อยค่าวัคซีนแต่ไปฉีดวัคซีนตั้งแต่เป็นกลุ่มแรกๆนะครับแล้วก็เงียบเลย เงียบไม่มาพูดถึงนะฮะว่าไปฉีดแล้วได้รับผลกระทบหรือไม่อะไรอย่างไร นะครับแต่คนเหล่านี้มักจะพูดถึงเรื่องของผลกระทบจากวัคซีนที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งเนี่ยและพูดถึงคุณภาพของวัคซีนอยู่บ่อยครั้ง นะครับปรากฏว่า ทางด้านรองศาสตราจารย์หริรักษ์บอกว่าคนเหล่านี้ไม่กล้าพูดหรอกเพราะพูดออกมาแล้วเดี๋ยวกลัวพวกที่สนับสนุนเนี่ยนะจะบอกว่า เป็นสลิ่ม ก็เลยเงียบเอาไว้ไม่กล้าพูดแต่ว่าวันนี้ คุณเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุล นะครับบอกว่าไปฉีดเนี่ยเพราะ ตัดความรำคาญ ตัดความรำคาญ นะครับก็เลยต้องฉีดทั้งทั้งที่ไม่ได้เชื่อมั่น นะไม่ได้เชื่อมั่น เอาละครับก็แล้วแต่ว่าจะคิดยังไง นะฮะ คุณผู้ชมจะเชื่อตามที่เจี๊ยบอมรัตน์ว่าหรือไม่ ก็สุดแต่แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกัน นี่เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันครับ